สวัสดีทุกคนครับก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนางหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะในช่วงนี้ในช่องของนางหงอกชวนรู้ก็จะเป็นการอัปเดต ข่าวของกัมพูชาที่มันน่าสนใจในแต่ละวันนะครับซึ่งนะก็จะเลือกข่าวที่มันค่อนข้างมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับประเทศไทยในทุกๆข่าวนะครับถ้าทุกๆคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจกับน้าในการทำคลิปด้วยกันละกันนะจ๊ะมากันที่เรื่องแรกนะครับทางฮุนเซนเนี่ยได้มีการออกมาประณามประเทศไทยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยออกข่าวปลอมที่บอกว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นแหล่งต้นตอของแก๊งอาชญากร แถมตอบกลับมาด้วยนะครับว่าเป็นประเทศไทยนั่นแหละที่เป็นแหล่งซ่องสุมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และแก๊งอาชญากรฮะเดี๋ยวนะนี่นาหูฝาดไปหรือเปล่าครับเนี่ย ก็อย่างที่รู้กันนะครับในตอนนี้เนี่ยประเทศไทยก็กดดันอย่างเต็มที่ที่จะพยายามปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายในการปิดด่านการตัดอินเทอร์เน็ตการตัดไฟอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมช่วงนี้ทำไมประเทศไทยเนี่ยถึงได้ดูจริงจังกับเรื่องคอลเซ็นเตอร์ก็ต้องยอมรับว่าในตอนนี้ประเทศไทยก็โดนบีบมาจากต่างชาติเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น UN ก็มีการติดต่อเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับว่าให้ช่วยปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาให้หน่อยรวมถึงเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีทูตจากอเมริกาเนี่ยเดินทางมาที่ไทยเลยนะครับมาพบกับนายกรัฐมนตรีไทย แล้วเรื่องที่เขาต้องการเนี่ยก็คืออยากให้ประเทศไทยเนี่ยพยายามปราบพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเป็นจริงเป็นจังสักทีนะครับเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าปล่อยปละละเลยมาค่อนข้างจะนาน ซึ่งทางนายกรัฐมนตรีไทยก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับแล้วก็ได้มีคำสั่ง ไปยังหน่วยงานหลายๆพื้นที่นะครับไม่เว้นแม้กระทั่งทหารว่าถ้าหากเห็นสมควรว่าจะต้องปิดด่านว่าจะต้องตัดความสัมพันธ์อะไรก็ตามก็ให้ทหารเนี่ยจัดการได้เลยนะครับก็คือให้อำนาจกับทหารไทยอย่างเต็มที่แถมแค่นั้นไม่พอนะครับยังมีการลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสระแก้วนะครับไปให้กำลังใจทหารเพื่อเป็นการยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีไทยกับทหารนั้นทำงานร่วมมือกันอยู่นะครับทว่าล่าสุดนะครับหลังจากที่ทางประเทศไทยเนี่ยได้มีการกดดันแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเต็มที่สงสัยคนที่เสียผลประโยชน์มากที่สุดอย่างฮุนเซนนั้นจะได้รับผลกระทบนะครับแกก็เลยมีการออกมาโพสต์ใน Facebook จริงๆเรื่องที่ประเทศไทยทั้งหมดพูดออกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่ากัมพูชาเป็นแหล่งซ่องสุมของแก๊งอาชญากรแหล่งซ่องสุมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์สิ่งเหล่านี้มันไม่จริงไม่เว้นแม้กระทั่งขอทานที่นี่ไม่มีเป็นประเทศไทยนั่นแหละที่เป็นแหล่งซ่องสุมของแก๊งอาชญากรก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่าประเทศไทยจับแก๊งอาชญากรที่กบดานอยู่ที่ประเทศไทยได้ตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช่หรอไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนจีนกลุ่มคนชาวเกาหลี หลักฐานก็มีอยู่ว่าจับไอ้พวกแก๊งเหล่านั้นได้ที่ประเทศไทยแต่กัมพูชาเนี่ยไม่เคยมีหลักฐานว่าได้จับกลุ่มแก๊งเหล่านั้นเลยแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงที่ในกัมพูชาจะมีแก๊งเหล่านั้นแล้วเรื่องที่ว่า UN สนับสนุนประเทศไทยให้มาปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาเรื่องนี้ก็ยิ่งไม่จริงใหญ่เพราะในความเป็นจริงแล้ว UN เนี่ยติดต่อมาที่กัมพูชาเพื่อที่จะขอความร่วมมือในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ประเทศไทยฮะเดี๋ยวนะอันนี้ฮุนเซนมันอยู่โลกเดียวกับเราหรือเปล่าครับเนี่ยหรือว่ามันอยู่โลกเส้นขนานแถมสิ่งที่ฮุนเซนพูดแล้วมันทำให้น้าเนี่ยตกใจที่สุดก็คือฮุนเซนบอกว่าจริงๆเนี่ยกัมพูชาถือว่าเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทยซะด้วยซ้ำเพราะคนรวยในกัมพูชาเนี่ยโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทยหลอกเงินไปไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประเทศไทยบอกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่ประเทศไทยแต่ประเทศไทยกลับมาโทษว่ากัมพูชาเป็นต้นตอของเรื่องคือมันไม่ใช่ นายฮุนเซนแกก็พูดเอาไว้ใน Facebook ประมาณนี้นะครับซึ่งสำหรับเรื่องนี้นะครับนะก็ต้องยอมรับว่าตอนแรกเนี่ยนะตกใจมากนะที่ฮุนเซนเขาพูดแบบนี้แต่คิดไปคิดมามันก็ไม่แปลกนะครับที่ฮุนเซนแกจะคิดแบบนี้เพราะว่าแกเนี่ยเป็นผู้บริหารของประเทศที่ถือว่ามีการหลอกลวงต้มตุ๋นมากที่สุดในโลกนะครับซึ่งก็ไม่แปลกถ้าฮุนเซนเนี่ยจะออกมามีพฤติกรรมหลอกลวงคนทั้งโลกแบบนี้มันไม่แปลกสำหรับคนเขมร เรื่องต่อมานะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าที่นายฮุนมาเน็ตเนี่ยมีการประกาศว่าถ้าหากทหารเขมรคนไหนสามารถทำลายรถถังหรือว่าเครื่องบินของประเทศไทยได้คนนั้นจะได้โบนัสนะครับคืออย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยทหารไทยและก็ทหารกัมพูชานั้นกำลังฮึ่มๆกันอยู่นะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเกิดการปะทะกันขึ้นเมื่อไหร่นะแต่ตรงๆนะก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเพราะมันจะเป็นการสูญเสียของทั้งสองประเทศ ถึงแม้ถ้าปะทะกันขึ้นจริงๆเนี่ยประเทศไทยก็จะชนะแบบใสๆอยู่แล้วซึ่งเรื่องนี้คนใหญ่คนโตของเขมรเขาก็น่าจะทราบกันเหมือนกันนะครับว่าขุมกำลังของประเทศไทยเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนถ้าเทียบกับกัมพูชาที่มันเล็กกระจิตนิด ทว่าล่าสุดสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับมันมีการปลุกใจของผู้นำอย่างนายฮุนมาเน็ต พวกเขาได้มีการโพสต์ใน Facebook นะครับว่าถ้าในช่วงนี้เนี่ยมันเกิดการปะทะขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาจริงๆแล้วถ้าหากทหารเขมรคนไหนเนี่ยที่สามารถทำลายอาวุธหนักของประเทศไทยได้คนนั้นก็จะได้โบนัสไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำลายรถถังทำลายเครื่องบินหรือว่าทำลายป้อมปืนใหญ่ของประเทศไทย ถ้าหากทหารเขมรนายไหนทำได้นะครับก็เอาไปเลยโบนัสก้อนโตก็คือมาม่า2ลังเอ้ยไม่ใช่คือเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะให้อะไรนะครับแต่เขาบอกว่าจะให้โบนัสก้อนโต ซึ่งทางนายฮุนมาเน็ตเนี่ยก็มีการโพสต์แก้เก้อเอาไว้ด้วยนะครับว่าจริงๆการโพสต์แบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการ ยั่วยุหรือว่าเหน็บแนมให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมีปัญหากันนะครับเกิดการปะทะขึ้นจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยก็คือการเรียกขวัญและกำลังใจของทหารกัมพูชาเท่านั้น ซึ่งหลังจากนั้นแค่ไม่นานนะครับหลังจากที่นายฮุนมาเน็ตเนี่ยได้โพสต์ข้อความนี้เอาไว้ใน Facebook ทางทหารไทยเนี่ย ก็มีการสวนกลับตอบโต้ทันทีนะครับว่าถ้ามีการปะทะกันขึ้นจริงๆระหว่างทหารไทยแล้วก็กัมพูชาเนี่ยอยากให้คนไทยทุกคนรู้ว่าทหารไทยเนี่ยพร้อมมากๆนะครับไม่เคยพร้อมอะไรไปมากกว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอาวุธขุมกำลังรถถังเครื่องบินทุกอย่างเนี่ยพร้อมเสิร์ฟตลอด 24 ชั่วโมงคนไทยทุกคนก็สบายใจกันได้แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจไอ้คำพูดปลุกปั่นของพวกผู้นำเขมรมันไม่ได้มีเนื้อหาสาระอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าฟังสักเท่าไหร่ทางผบ.ทอ.ไทยก็โต้กลับเอาไว้ประมาณนี้นะครับส่วนข่าวต่อมานะครับก็คือข่าวของคุณปูพงษ์สิทธิ์นะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเมื่อคืนนะคุณปูพงษ์สิทธิ์ได้มีการโพสต์คลิประบายสิ่งที่อัดอั้นในใจออกมานะครับก็คือมันเกี่ยวข้องกับเรื่องนายกรัฐมนตรีไทยแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเขมรด้วยนะโดยคุณปูพงษ์สิทธิ์นะครับได้มีการโพสต์คลิปที่ตัวเองเนี่ยกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็มีการยกมือไหว้นะครับแล้วก็พูดประมาณว่าท่านนายกรัฐมนตรีรองนายกภูมิธรรมรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศวันนี้ผมอึดอัดใจท่านทำให้ประชาชนชาวไทยประเทศไทยอับอายเสียเกียรตินี่ขนาดประเทศเพื่อนบ้านเป็นประเทศเล็กๆยังขย่มเราได้ขนาดนี้ประชาชนไม่มีความสุขท่านไม่รู้สึกอะไรเลยโดยเฉพาะทีมงานของนายกประสบการณ์สูงเรียนก็มากแก่แต่ไม่มีความสามารถแก้ปัญหานี้ได้ท่านไม่รู้สึกอะไรเลยที่ทำให้คนไทยเนี่ยอับอายประชุมกันทุกวันแต่ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยผ่านไปวันๆอำนาจที่ท่านมีมันไม่มากเพียงพอหรือไงพอได้แล้วประเทศนี้บอบช้ำมากประชาชนไม่เหลือเลือดในตัวแล้วถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ออกไปซะให้คนอื่นเขาเข้ามาทำแทนด้วยความเคารพนะครับไปซะเถอะ คุณปูพงษ์สิทธิ์ก็พูดเอาไว้ประมาณนี้นะครับโอ้โหเอาตรงๆนะคุณปูพงษ์สิทธิ์นี่ก็พูดตรงเกินซึ่งสำหรับเรื่องของคุณปูพงษ์สิทธิ์เนี่ยนะก็จะไม่ขอออกความคิดเห็นอะไรมากมายกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวทัวร์จะลงช่องนาซะเปล่าๆนะครับเอาเป็นว่าน่าจะขอให้กำลังใจกับทุกๆภาคส่วนกันแล้วกันนะครับจริงๆช่วงนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงที่เราคนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกันนะครับแล้วก็ไฟกับไอ้พวกเขมรให้มันรู้แล้วรู้รอดไปก่อนนะครับซึ่งไอ้คำว่าไฟเนี่ยไม่ใช่ว่าจะให้ต้องไปปะทะกันต้องใช้ความรุนแรงอันนี้ไม่ใช่นะครับจริงๆเนี่ยประเทศเราใหญ่กว่าเราสามารถที่จะตัดความสัมพันธ์กับกัมพูชาได้ในทันทีนะครับซึ่งตอนนี้ประเทศไทยก็กำลังทำอยู่นะครับเริ่มจากการกดดันโดยการบีบไข่โดยการปิดด่านตรงปอยเปตซึ่งแค่นี้เนี่ยมันก็ทำให้ฮุนเซนเนี่ยโอ้โหออกมาดิ้นกันพล่านไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับแล้วหลังจากนี้คอยดูเลยนะครับเรื่องน้ำมันเรื่องสินค้าอุปโภคบริโภคที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการกักตุนเอาไว้จากทางประเทศไทยไปถึงที่กัมพูชานะครับก่อนที่ด่านมันจะปิดนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กักตุนเอาไว้เนี่ยมันจะเหลืออยู่เพียงแค่ไม่ถึง2อาทิตย์เท่านั้นถ้าประเทศไทยเนี่ยไม่ยอมเปิดด่านสักทีรับรองว่าประเทศกัมพูชาเน่าแน่นะครับส่วนเรื่องที่ว่าล่าสุดเนี่ยเห็นมีข่าวว่ามีเรือของประเทศไทยเนี่ยไปส่งจอดน้ำมันที่ประเทศกัมพูชาไม่ใช่หรอคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าถึงแม้จะมีเรือเป็น10 10ลำเนี่ยแต่ก็ไม่สามารถที่จะทดแทนการปิดด่านที่เป็นด่านส่งน้ำมันทางรถยนต์ได้นะครับคือมันเทียบกันไม่ติดเลยนะครับยังไงซะการขนส่งด้วยรถมันก็สำคัญกว่าตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นผลมากแต่เชื่อเถอะไม่เกิน2อาทิตย์รับรองว่าโอดครวญกันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้าที่มันสูงจนคนเขมรเนี่ยไม่อาจเอื้อมแม้กระทั่งจะซื้อเกลือเนี่ยก็อาจจะซื้อกันไม่ได้นะครับและยิ่งถ้าหากน้ำมันเนี่ยมีเหลือใช้ไม่เพียงพอเนี่ยโอ้โหนะไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นจะมีเหตุจลาจลเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ยังสงสัยอยู่นะ ก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมก่อนที่เราจะจากกันไปถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับน้าในการทำคลิปด้วยกันแล้วกันใครกดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ